โรงเรียนชุมพวงศึกษา โรงเรียนคุณภาพชั้นนำ โรงเรียนชุมพวงศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนมีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ในปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2569 เพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ผ่านการทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามกลยุทธ์ โดยรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และทิศทางการจัดการศึกษาตามบริบทของโรงเรียน ให้ทันต่อสถานการณ์และทิศทางการพัฒนาการศึกษาของประเทศ มีเป้าหมายอย่างเด่นชัดในด้านการจัดการศึกษา และพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ โดยแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนชุมพวงศึกษานั้น มีความสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย โดยโรงเรียนชุมพวงศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาควบคู่กันทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารจัดการ ด้านการจัดการเรียนรู้ และด้านผู้เรียน ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยตรวจสอบและซ่อมแซมโครงสร้างอาคารเรียนให้อยู่ในสภาพปลอดภัย มีระบบสาธารณูปโภคอย่างพอเพียง มีการจัดพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัย โดยพัฒนาห้องสมุด ห้องเรียน อาคารเรียนเพื่อการเรียนรู้ ให้ตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลาย ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนชุมพวงศึกษาได้ดำเนินการเพิ่มห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้อง 40 เครื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อการเพิ่มของจำนวนนักเรียน ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนมีทักษะในการเป็นผู้นำทางวิชาการในยุคดิจิทัล ใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการ มีทักษะการสื่อสารด้านภาษาอังกฤษ ทักษะการสื่อสารเชิงบวก การบริการชุมชนและเครือข่าย สามารถบริหารงานทั้ง 4 ด้านสู่ความเป็นเลิศ มีการบริหารตามแนวทางธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้ครูเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน และบุคลากรในโรงเรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning สู่สมรรถนะของผู้เรียน มีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ และวิจัยในชั้นเรียน มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่สอน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตวิญญาณแห่งวิชาชีพ สามารถบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ และทักษะด้าน ICT ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา สกสค จังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2567 รางวัลผู้บริหารโรงเรียนที่มีคุณภาพระดับต้นแบบ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลชนะเลิศ Coding Achievement Awards ผลงานครูดีเด่นระดับมัธยมศึกษา ประเภท Budget Coding รางวัลชนะเลิศผลงาน Best Practice การดำเนินการขับเคลื่อนการใช้ระบบ OBIC Content Center และรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมจากสมาคมคริกเก็ตแห่งประเทศไทย ด้านการบริหารจัดการ มีระบบบริหารจัดการทุกด้านอย่างมีคุณภาพ ได้แก่ โครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ แผนงานและโครงการ ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีแผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม ทำให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Platform มีแผนเผชิญเหตุ มีการบริหารทรัพยากรบุคคล ครู ครบชั้นเรียน ครบวิชา ส่งเสริมให้บุคลากรมีวิชาชีพที่สูงขึ้น วัสดุอุปกรณ์มีความพร้อม และสามารถรองรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งนำข้อมูลระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล รวมถึงการมีประชาสัมพันธ์และประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกอย่างมีคุณภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ภายใต้แนวคิด นักเรียนแต่ละคนนั้นมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน มีการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การทำงานมุ่งสู่อาชีพที่ต้องการด้วยกระบวนการ Active Learning มีการเปิดสอนหลักสูตรการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้นโดยใช้ภาษาอังกฤษครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดแบ่งกลุ่มผู้เรียนด้วยโปรแกรมการเรียนรู้ตามความสามารถและศักยภาพเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ ห้องเรียนส่งเสริมความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE Science Math Technology and Environment ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบและห้องเรียนปกติ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดแบ่งกลุ่มผู้เรียนด้วยโปรแกรมการเรียนรู้ตามความสามารถและศักยภาพนักเรียนเป็น 6 กลุ่ม ได้แก่ ห้องเรียนส่งเสริมความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE Science Math Technology and Environment ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนศิลป์ภาษา ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และห้องเรียนทั่วไป จัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะในชั้นเรียน เสริมสร้างความเป็นอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในตนเอง สู่การต่อยอดประสบการณ์และภูมิปัญญาอย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างความเป็นพลเมืองที่ดี และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะพลเมืองโลก ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานและตัวชี้วัดครอบคลุมทุกด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET และ PISA สูงขึ้น มีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิด แก้ปัญหา และการสร้างนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ความรู้ ทักษะพื้นฐาน และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพและการทำงาน มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด รวมถึงมีอัตราการเข้าเรียนและศึกษาต่อที่สูงขึ้น มีทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนตามความเหมาะสมของสภาพบริบทพื้นที่ ส่งผลให้ในด้านผู้เรียน มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศมาอย่างต่อเนื่องทุกรายวิชา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมาย มีการประเมินคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 และในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนชุมพวงศึกษามีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวนนักเรียน 1,743 คน เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 1,866 คน และมีอัตราการเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในสถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชน เกินกว่า80%จากการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพของโรงเรียนชุมพวงศึกษานั้น สามารถตอบสนองนโยบายและจุดเน้นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เป็นอย่างดี และเรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับการเป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สืบไป